มัดรวม 3 ชุดเจ้าสาวใหม่ดาวิกา สมมงแบรนด์สุดหรูจากไทยและต่างประเทศ ดีเทลรายละเอียดไม่ซ้ำใคร เหมาะกับแหวนเพชร 15 กะรัตสุดๆ แล้ววันนี้เราจะพามาเปิด 3 ชุดแต่งงานของสาวใหม่ดาวิกาในวันสำคัญ ซึ่งเจ้าสาวก็ปรากฏตัวด้วยลุคที่สวยสะกดหรูหราเหมาะสมกับแหวนเพชร 15 กะรัต ชุดที่ 1 ชุดพิธีหมั้นช่วงเช้า ใหม่ดาวิกาเปิดตัวด้วยชุดสุดเก๋ไม่ซ้ำใคร เป็นชุดแต่งงานไทยประยุกต์สุดอลังการ ที่ออกแบบโดยห้องเสื้อชื่อดังของเมืองไทยอย่างวนัสกุตู ที่มีแรงบันดาลใจมาจากความรักที่บริสุทธิ์ ซึ่งสาวใหม่ก็ได้ร่วมออกแบบกับดร.ซันสุเกตดีไซเนอร์ชื่อดัง โดยต้องการให้ชุดสะท้อนถึงความรักที่งดงาม อ่อนโยนและบริสุทธิ์ดังดอกบัว ที่นำมาตีความเป็นผลงานเชิงศิลป์ผ่านกระบวนการรังสรรค์ผ้าไหมทอมือขึ้นมาใหม่ทั้งผืน โดยใช้เทคนิคการทอชั้นสูงจากจังหวัดลำพูนจากช่างฝีมือดั้งเดิม สู่ผ้าไหมลำพูนลายใหม่ ที่ใช้เวลาในการทอยาวนานกว่า 200 วัน ซึ่งผ้าผืนนี้ถูกทอขึ้นผืนเดียว และก็แบ่งใช้สำหรับตัดเย็บเป็นชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว ก่อนจะนำไปขึ้นทะเบียนลายที่กรมหม่อนไหม โดยตั้งชื่อลายว่าฉันทวิกา ที่เป็นชื่อของตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าด้วยกัน ที่สื่อถึงในเชิงสัญลักษณ์แห่งรักแท้ที่ร้อยเรียงสองหัวใจไว้เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งชุดของสาวใหม่ดาวิกานั้นถูกออกแบบให้ผสมผสานความเป็นไทยและสากล ช่วงล่างของชุดถูกออกแบบให้เป็นทรงหางปลาตามเอกลักษณ์ของไทย ส่วนลำตัวก็ออกแบบให้เป็นเสื้อเกาะอกโค้งคล้ายกับห่มสบายโบราณ เสริมด้วยผ้าไหมแก้วจากจังหวัดนครราชสีมา ตัดเย็บเป็นผ้าคลุมไหล่ยาวที่ยึดแนบกับต้นแขนเพื่อเพิ่มความอ่อนช้อยให้กับเจ้าสาว ซึ่งลวดลายของผ้าผืนนี้ก็ได้รับการออกแบบทำเป็นรูปดอกบัวนำมาสร้างสรรค์เป็นลายปักด้านล่างของกระโปรงอย่างประณีต นอกจากนี้ก็ยังแฝงลายงูคู่รักพร้อมกับเข้าเครื่องประดับงูจากแบรนด์บูการี ชุดที่ 2 ชุดฉลองมงคลสมรส ใหม่ดาวิกาปรากฏตัวด้วยชุดสุดงดงาม ซึ่งรังสรรค์โดยกุชชี่แบรนด์แฟชั่นระดับโลก ชุดเจ้าสาวเป็นผ้าลูกไม้สีขาวไอวอรี่ทั้งตัว ที่ได้รับการออกแบบตัดเย็บเป็น 2 layer โดยใน layer แรกที่อยู่ด้านนอกสำหรับงานพิธีนั้น มาในแบบคอเซ็ตผ้าลูกไม้รัดใต้อกเผยเห็นทรวดทรงของเจ้าสาว และช่วงล่างก็เป็นกระโปรงผ้าลูกไม้ในแบบเดียวกัน ลวดลายของดอกไม้นานาพันธุ์ อีกทั้งก็ยังมีผีเสื้อตัวน้อยจากผ้าลูกไม้กีพัวที่เกาะอยู่บนตัวชุดในแบบ3มิติกว่า 1,700 ตัว ในการตัดเย็บทั้งหมดด้วยมือทีละตัว ผ่านงานปักกว่า 120 ชั่วโมง ใช้แผ่นลูกไม้ยาวรวมกว่า 18 เมตร และก็ได้ฝ้ายเมอร์เซอไรส์และแก๊สเซต 100% ซึ่งชุดนี้น้ำหนักรวมแล้วกว่า 4 กิโลกรัม พร้อมกับเสริมรายละเอียดของชุดให้ complete ยิ่งขึ้น ด้วยขนนกนุ่มละมุนสีไอวอรี่ มาพร้อมกับเวลผ้าทูผืนยาวเนื้อบางเบา ประดับไปด้วยลูกไม้ที่ชายเวล และรองเท้าก็ตกแต่งด้วยผ้าลูกไม้ ที่ได้รับการตัดเย็บด้วยผ้าแบบเดียวกันกับตัวชุด ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์แบมบู ประดับคริสตัลอันเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของกุชชี่ นอกจากนี้ในพื้นด้านในของรองเท้าก็ยังมีชื่อเจ้าสาวอยู่ด้วย ชุดที่ 3 ชุด After Party ที่เจ้าสาว inspire มาจากชุดแรก นั่นก็คือเมื่อถอดชุดชั้นนอกนี้ออก ตัวชุดก็จะกลายเป็นชุดกระโปรงยาวเกาะอกรัดรูปพอดีตัว ที่ตัดเย็บด้วยลูกไม้แบบเดียวกันกับตัวชุด ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความคล่องตัวให้กับเจ้าสาวในช่วงงานเลี้ยงและ After Party